เมื่อเร็วๆนี้ ผมได้เห็นบทความหนึ่งเกี่ยวกับดนตรีไทย และเรื่องผีๆ พอผ่านตามาบ้างบน Facebook ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับทำนองที่ว่า หยุดแชร์หยุดส่งเสริมเรื่องน่ากลัวที่เกี่ยวข้องกับดนตรีไทย ก็ประมาณว่าไอ้เรื่องผีๆที่เราได้ฟังกันมาตั้งแต่เด็ก เป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดถึงในยุคสมัยนี้ ในยุคที่วงการเพลงและดนตรีได้พัฒนาก้าวหน้าไปเป็นอย่างมาก และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เรื่องผีๆสางๆอยู่คู่กับดนตรีไทยมาอย่างยาวนาน เอาจริงๆหากจะหาสาเหตุแบบชัดเจนก็คงยากแหละ แต่ก็พอจะวิเคราะห์ออกมาได้บ้างสัก 2-3 ข้อ 1. อาจจะเป็นกุศโลบายของคนยุคก่อนที่บรรดาครูอาจารย์ทั้งหลายได้สืบทอดปลูกฝังกันต่อๆมาให้ลูกศิษย์มีการอนุรักษ์และเทิดทูนไว้เป็นของสูง มีพิธีการไหว้ครูมีประเพณีต่างๆก็ตามวัฒนธรรมของบ้านเราแหละ ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ 2. ดนตรีไทยมักจะเล่นที่งานศพซึ่งเป็นงานที่มีบรรยากาศความโศกเศร้าและสูญเสียแต่ทั้งนี้ดนตรีไทยก็ไม่ได้เล่นแค่งานศพเพียงอย่างเดียวยังมีทั้งงานรื่นเริงต่างๆแบ่งไปตามความเหมาะสมของการแสดงลิเกหรือแม้กระทั่งมวยไทยก็มีดนตรีไทยเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สุดท้ายแล้วคนส่วนใหญ่ก็จำภาพดนตรีไทยในงานศพอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นมอญร้องไห้บ้างล่ะ ธรณีกรรแสงบ้างล่ะ ก็มันก็น่ากลัวจริงๆ 3. อิทธิพลของสื่อบันเทิงต่างๆเช่นเรื่องเล่าและภาพยนตร์ซึ่งมักจะแสดงให้เราเห็นถึงอาถรรพ์และความน่ากลัวของผีหรือวิญญาณที่สิงอยู่ในเครื่องดนตรีเหล่านั้น เป็นการถ่ายทอดภาพจำให้พวกเรามองเห็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งที่ผ่านมา เราก็มักจะเห็นการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบของผู้ใหญ่ที่กล่าวถึงวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ในความไม่เหมาะสมของการนำเครื่องดนตรีไทยไปใช้ในอะไรบางอย่างซึ่งเป็นการอนุรักษ์นิยมนั่นแหละ แล้วทำไมดนตรีไทยถึงถูกมองว่าเชยล้าสมัยอาจเป็นเพราะว่าแบบนี้ก็ได้มั้ง 1. ข้อจำกัดของตัวโน้ต ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวโน้ตของดนตรีไทยนั้นไม่มีความหลากหลายเท่ากับเครื่องดนตรีสากล หากมีการปรับแต่งก็จะถูกตราหน้าจากบรรดาบุคคลที่มีความอนุรักษ์นิยมสูงว่านั่นคือการลบหลู่บ้าง ไม่ใช่เครื่องดนตรีไทยที่แท้จริงบ้าง 2. ผลพวงจากข้อแรก จึงทำให้ดนตรีไทยหยุดการพัฒนา ปัจจุบันมีเครื่องดนตรีที่มีความหลากหลายในระดับสากลถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปตามยุคสมัย จึงทำให้เครื่องดนตรีไทยถูกมองว่าเชยไปโดยปริยาย นั่นแหละ สุดท้ายแล้วข้อคิดที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของพวกเราฝ่ายเดียวที่ทำเพราะอยากเห็นเครื่องดนตรีประจำชาติของเราไปได้ไกลกว่านี้ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่หรือพาดพิงบุคคลใดทั้งสิ้น แล้วพวกคุณอยากเห็นเครื่องดนตรีไทยหรือดนตรีไทยไปได้ไกลแค่ไหนก็ลองแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะครับ แล้วพบกันใหม่ สีซอให้ใครฟัง
กี่บทที่เข้ามาซัดมันหมัดร็อกกี้มาเซียโนมีผลกระทบกันเป็นลูกโซ่บางครั้งมันล้มเป็นโดมิโนฉันไม่ใช่เจ้าบทบาทริโอนาร์โดดิคาปิโอหรือเป็นโรเบิร์ตแดนิโรแค่เพียงกระโดดเป็นมาริโอยินดีกับเพื่อนฝูงฉันเป็นประธานบริษัทแต่ความจริงมันผิดถนัดด้วยปริมาณที่มีจำกัดฉันวัดที่สับกันคนละหมัดก่อนรับประทานพวกปรปักษ์เพียงไม่กี่คำ